สาวแหล่อยากอธิบายเนาะว่าบางประเทศกฎหมายบ่คือกันเนาะจ้ะสาวแหล่บ่รู้ว่าอยู่สหรัฐนะกฎหมายเป็นแบบใดแต่ว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์นะ คือว่า ถ้าเฮามีลูกปุ๊บ เฮาท้องได้6 เดือนเฮาจะได้สาวแหล่ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเป็นห่วงเนาะสาวแหล่สิบ่นอนท่า กินแต่เงินหลวงเนาะ เก็บถั่วลันเต่าในสวนไม้ลูกกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ยเบิ่งตาสาวแหละมื้อเช้าตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้องเพราะว่า ฟ้าวมาทำความสะอาด หมากบลูเบอร์รี่ให้เพิ่นเนาะตอนนี้ก็ เพิ่นก็มาเอาหมากบลูเบอร์รี่แล้วก็หมากราสเบอร์รี่แล้วก็ เห็ดมันปูแล้วก็เห็ด แต่ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเห็ดแต่ดำที่สาวแหล่ตากแห้งไว้แล้วจ้ะพี่น้องคือว่าเพิ่นขอซื้อไปเบิดเลยเนาะ ก็เลยขายให้เพิ่นบัดทีนี้พ่อเห็ดมันปูเมื่อวานนี่สาวแหล่เก็บได้แค่2 โล2 โล 1 ขีดเนาะสาวแหล่ก็เลย ขายเพิ่นแค่2 โลอีกขีดหนึ่งคือว่าแถมไปแล้วก็หมากบลูเบอร์รี่หนึ่งถังหมากราสเบอร์รี่อีกหนึ่งถังเนาะพี่น้องตอนนี้เกลี้ยง สาวแหล่ว่าสิไปซื้อผ้ามาปูก็คือบ่ได้ซื้อบัดนี้เพิ่นสิขอ ซื้อนี่อีก เนาะที่สาวแหล่อบแห้งไว้เพราะว่าเพิ่นต้องการ4 โลแต่ว่าเพิ่นได้แค่2 โลสาวแหล่เลยว่ามันน้อยๆนึงสาวแหล่ก็สิ เอาไว้กินว่าซั่นสาวแหล่เลยว่าจั่งซี้คันหามาได้อีกเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเนาะ แล้ว ตอนนี้ก็ ต้องไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่อีก4 ถังแล้วก็หมากราสเบอร์รี่อีก1 ถังรวมเบิดเป็น5 ถังเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นสั่งมื้อวานนี่ เพิ่นโทรมาสั่งมื้อวานนี่ตอนที่สาวแหล่ ถ่ายคลิปแล้วจ้ะพี่น้องถ่ายคลิปแล้วก็ เพิ่นโทรมาสั่งพอน้องเอดาก็ตอบบางคนก็โทรบางคนก็ส่งข้อความมา นี่จะเป็นรายชื่อใหม่ที่เขาเจ้าสั่งมื้อวานนี่เนาะพี่น้องตอนที่สาวแหล่ถ่ายคลิปทำความสะอาดหมากบลูเบอร์รี่กับพี่เนยล่ะเขาเจ้าส่งข้อความมาแล้วก็บางคนก็โทรมาเนาะพอน้องเอดาก็ตอบตอนแรกสาวแหล่ว่าสิเซา รับออเดอร์หมากบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องโทรซื้อก็สิผู้หายเนี่ยเนาะเพราะว่าฟ้าวเขียน ตอนแรกว่าจะเลิกรับออเดอร์นะคะแต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าซอยเก็บให้แน่ เนาะสาวแหล่ก็เลยว่าเอาข้าวสั่นก็สิเก็บให้เพราะว่าหมากบลูเบอร์รี่เขาเริ่มจะหายากแล้ว คันเฮาบ่ฟลุกอีหลี เพราะว่าเขาเริ่มสุกเต็มที่แล้วเนาะแล้วก็จะมีหมากราสเบอร์รี่อยู่ หนึ่งถัง สองถัง สามถังเนาะพี่น้องหมากราสเบอร์รี่สามถังหมากบลูเบอร์รี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบลูเบอร์รี่ห้าถังรวมเบิดก็สิเป็น หนึ่ง สอง แปดถังเนาะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งสาวแหล่ก็ขายถูกนะมีคนขายหลายอยู่จ้ะใน Finn.no แต่ว่าสาวแหล่ขายถูกก็ขาย ลิตรละ65โครนเนาะบ่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่ คันขายเบิดถังส่วนมากสิขายยกถังเนี่ยก็คือ650โครนเนาะพี่น้อง650โครนตีเป็นเงินบ้านเฮา300โครนเท่ากับ 1,200 600ก็เท่ากับ2,400 2,400 2,400บวกอีก500เกือบ3,000เกือบ3,000จ้ะ สาวแหล่ขายเนาะ อันนี้ FC ถามว่าเป็นตาหวานดีแท้หมากราสเบอร์รี่หมากลิงอน เขาบ่หวานนะจ้ะพี่น้องเขาจะส้มส้มแล้วก็ฝาดเนาะแต่ว่าสีเป็นตาหวานซื่อๆส่วนมากคนก็สิบ่ค่อยซื้อปานใดดอกสู้หมากบลูเบอร์รี่บ่ได้เพราะว่าหมากบลูเบอร์รี่แซ่บ แล้ว เห็ดก็เกลี้ยงอีหยังก็เกลี้ยง อันนี้เพิ่นสิมาเอามื้ออื่นเฮายังมีเวลาอยู่เพราะว่าสาวแหล่เหลืออีกแค่ทำความสะอาดเหลือแค่หนึ่งถังกับอีก ครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่านี่ใกล้สิเต็มแล้ว สองถังนี่เพิ่นสิมาเอามื้ออื่นแล้วก็เฮาต้องไปหาอีกแปดถังจ้ะพี่น้อง เฮาต้องไปหาอีกแปดถังถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยถามว่าปวดหลังปวดแอวบ่ปวดเฮาเนี่ยมานั่งทำความสะอาดสิก็ปวด แต่ว่าเฮาก็ต้องสู้เพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะพี่น้อง อ่ะเว้าโดนแล้วไปพี่น้อง เข้าป่าเพราะว่ามันสิมีเวลาเก็บหน่อยมื้อนี้ก็สิบ่ได้เก็บหลายดอกประมาณสักสองสามถังก็พอเนาะพี่น้องคันเป็นไปได้ดอกว่าก็สิได้เอาหลายกว่านั้นอยู่คันเป็นไปได้เนาะเพราะว่าเราต้องฟ้าวมากลับมารับลูกอีก ตอนนี้มาถึงป่าแล้วนะคะ สิย่างขึ้นไปเทิงปุ่นแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไปปีนเขาไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่มาที่นี่ <laughs> อุ้ย ไป มองที่บ่ได้ปีนน่ะก็มีนะจ้ะพี่น้องแต่ว่า มันสิบ่เหลือให้เฮาเก็บแล้วเนาะมันสิบ่ดกแล้วป๊าดหมาก นี่งอนคือมาแดงดีแท้ ฮะ
You have water?
Ja, den.
Take very long time and fill up one butter and so little blueberry.
Se den. Have really full.
It's only start med bøtte nummer to.
Yeah. And blueberry very so much too. ได้สามถังจ้ะพี่น้องปะได้เวลากลับไปหับลูกแล้วบลูเบอร์รี่ยังเต็มเลยมื้ออื่นมาใหม่จ้ะ พอน้องเอน่ะกำลังเปลี่ยนรองเท้าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเปลี่ยนรองเท้าไปหับลูกเนาะโอ้สาแล้วไม่ได้เปลี่ยนดอกพี่น้อง เหยียดหลังจากบาดกัน มี FC ท่านหนึ่ง เพิ่นถามสาวแหล่ เพิ่นถามสาวแหล่เนาะ อันนี้สาวแหล่บ่ได้เครียดให้เพิ่นดอกจ้ะพี่น้องคือว่า กฎหมายบางประเทศอาจจะบ่คือกันเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ สหรัฐว่าซั่นเพิ่นว่า แล้ว เพิ่นว่าสาวแหล่นะ หน้าใหญ่อีหลีล่ะ เจ้าของบ่มีสิกินก็ยัง สิส่งเห็ดไปให้ FC อยู่เทิงลูกกำลังสิออกมาเทิงเก็บหมากไม้ขายเทิงเงินก็บ่มีว่าซั่น ไหนจะลูกออกมาไหนจะค่าแพมเพิร์สไหนจะค่าเสื้อผ้าเด็กน้อยแพง สาวแหล่อยากอธิบายเนาะว่าบางประเทศกฎหมายบ่คือกันเนาะจ้ะสาวแหล่บ่รู้ว่าอยู่สหรัฐนะกฎหมายเป็นแบบใดแต่ว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์นะ คือว่า ถ้าเฮามีลูกปุ๊บ เฮาท้องได้6 เดือนเฮาจะได้เงินก้อนจากหลวงเนาะพี่น้อง100,000 โครนคันตีเป็นเงินบ้านเฮาก็คือว่า300,000 กว่าบาทเงินก้อนนี้ก็คือว่าให้เฮาซื้อพวกเสื้อผ้าของใช้หรือว่า ของอีหยังล่ะใช้จ่ายเป็นเงินเฮาเลยล่ะพอ เฮาได้เงินก้อนปุ๊บตอน6 เดือนท้องได้6 เดือนหลังจากนั้น เฮาคลอดลูกออกมานับตั้งแต่เดือนแรกที่เฮาคลอดลูกวันแรกที่ออกลูกมา ลูกเฮาจะมีเงินเดือนจนฮอดอายุ18 ปีเนาะพี่น้อง แล้ว น้องเนยนี่ก็สิได้เงินพิเศษนั่นก็คือว่าเงินที่บ่มีพ่อเนาะพ่ออยู่เมืองไทย เป็นเงินพิเศษหลวงเพิ่นก็สิให้นั่นก็คือ 2,500 โครนก็เกือบหมื่นเนาะแล้วก็เงินเด็กน้อยจาก อายุจนฮอด18 ปีอีก 1,500นั่นก็คือร่วมกันนะ4,000จ้ะพี่น้องของพี่เนยนั่นก็คือเดือนหนึ่งนางสิได้อยู่ หมื่นกว่าเนาะบ่ได้เข้าบัญชีนางดอกเข้าบัญชีแม่แล้วก็ของน้องเอลีนาต่างหากก็คือที่สาวแหลมาเก็บหมากไม้น่ะก็คือว่าหนึ่งเฮาอยากมีรายได้พิเศษสองเฮาบ่อยากนอนตีพุงอยู่บ้านสามเฮาอยากมีเงินเก็บสี่ เฮาก็อยากถ่ายทอดการเก็บหมากไม้แล้วก็ สาวแหลมักนำเนาะมักเข้าป่ามักเก็บหมากไม้ห้านั่นก็คือว่าได้ถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วพ่อน้องเอนานะเพิ่นก็มักเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านคือกันคันสิไปนั่งแต่อยู่ในบ้านนั่นก็คือไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายเนาะพี่น้อง สาวแหล่ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเป็นห่วงเนาะอันนี้สาวแหล่อธิบายให้ฟังแล้วเด้อจ้ะคือ สาวแหล่บ่มาก็ได้ เพราะว่าจังไดเฮาก็ แฟนก็เป็นคนซื้อเนื้ออยากเนื้อกินเนาะพี่น้อง แล้วก็คันเฮาท้อง6 เดือน เฮาก็บ่ได้ลำบากคือเพิ่นเป็นห่วงคือเพิ่นว่าเพราะว่าเราจะได้เงินก้อนจากหลวงอยู่แต่ สาวแหล่สิบ่นอนท่า กินแต่เงินหลวงเนาะ คือว่าคันเฮามีแฮงเฮาก็มาขนาดอยู่บ้านเฮาก็ยังดำนาเกี่ยวข้าว จนคลอดก็มี กลับบ้านกับพี่เนาะ ก็จบคลิปนี้จ้าแหละขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฮาดา
Ha det.